บอยบอยพี่ใหม่พูดเนี่ย ป้าเขาฝากมาเนี่ย เนี่ยก็บอกคเม ได้ไปปราสาทเดียวคือปราสาทแดก <laughs> ป้าหน้าเวทีให้มากี่ <laughs> มีปราสาทตาควายด้วยป้า ปราสาทตาควายเราก็เสีย ไม่ได้เสียปราสาทแดกอย่างเดียว <laughs> นะครับสวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยังยังมีคนอีกเป็นหลายร้อยเลยเนี่ย พี่น้องสปปสพี่น้องคปท พี่น้องกองทัพธรรมนะครับ เสียงไม่ค่อยดัง วันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเห็นว่าจะมีขบวนเสด็จ นะครับ เอา เอาแต่ตีเปิดเสียงไม่ดังเลยดิ ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย <laughs> นะครับ โอเค ตตีปิด เอายังยังอยู่นะครับ พูดระหว่างที่นโรธจะมานะครับเดี๋ยวนโรธมาแล้วผมก็ลงเลยแบบวันนั้นนะ อ้าว นโรธมาพอดีเลย สวัสดีครับมัน <laughs> เมื่อวานนี้ไป เมื่อวานนี้มีกิจกรรมใช่ไหมมีกิจกรรมที่หน้าทำเนียบเมื่อวานนี้นะครับพวกเราคปทสปสกองทัพธรรมนะครับพี่น้องสปสก็อยู่ที่นี่กันนะครับ ส่วนผมนี่นะครับเมื่อวานไปขึ้นศาล ไป คนเดียวเหมือนเดิมแอบไป นะครับไปไม่บอกใคร นะครับ มีพี่ พี่ๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่บอก นะครับเพราะว่า อยากจะไปให้กำลังใจ เมื่อวานนี้ไป ขึ้นศาลที่ศาล อาญากรุงเทพใต้นะครับ ผมเป็นผู้กล่าวหาคดีนี้เป็นคดีที่ ห้าสิบเก้า ของ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับเป็นทั้งพยานมีทั้งพยานทั้งผู้กล่าวหาในคดีนี้เมื่อคดีเมื่อวานเป็นคดีที่ห้าสิบเก้านะครับ ซึ่งขึ้นขึ้นศาลทุกครั้งนี่นะครับ ทนายของจำเลยก็จะถามอย่างเงี้ย ถามว่าเรานี่เป็นคนสปสนี่เป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีกับพวกที่เห็นต่าง นะครับเห็นต่างทางการเมือง นะครับ เป็นคดีเยอะมากนะคดีเป็นร้อยเห็นบอกนะครับ ผมก็เลยแย้งว่าเราไม่ได้เห็นต่างทางการเมืองนะ นะครับ ทางการเมืองคุณจะว่ายังไงก็ว่ากันไปเลย นะครับคุณจะว่ายังไงคุณจะไม่ชอบพลเอกประยุทธ์หรือไม่ชอบลุงสนธิ หรือคุณชอบธนาธรนะครับอันนี้ไม่ได้ว่า อันนี้นะครับ ก็ว่ากันไปเพราะมันเป็นเรื่องการเมืองไงแต่นี่มันเป็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย พวกเราเนี่ยยอมไม่ได้ เมื่อวานนี้ขึ้นกับ น้องคนหนึ่งนะครับที่เคยร่วมกับทางทีมงานของพี่น้องคปทนะครับ เขาบอกว่าพอไปไปเจอหน้าผมเมื่อวานนี้นะครับเจอหน้าผมเมื่อวาน เขาก็ยกมือไหว้บอกพี่หวัดดี ผมนี่ไม่ได้ไปเวทีคปทเลยว่างั้นผมบอกมึงไม่ต้องไปหรอก <laughs> แค่นี้ก็ประชาชนเขาจะแย่กันอยู่แล้ว เดี๋ยวพอเราไปปั๊บเนี่ยนะครับผมก็ให้ผลถ้าเราไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวหาว่า เราอยู่ฝั่ง เอ่อตอนนี้มันมีความแตกแยกกันในหมู่สังคมใช่ไหมครับในสังคมของพวกเราใน การต่อสู้ นะเดี๋ยว คนนี้ เชียร์ลุงนี้คนนั้นเชียร์ลุงคนนี้นะครับ แต่ กับลุงดำนี่มีคนเชียร์น้อยมากตบมือให้ลุงดำหน่อย สู้อย่างเงี้ย สู้แบบกระท่อนกระแท่นสู้แบบ สู้แบบ สู้แบบกระท่อนกระแท่นอ่ะ สู้ไปเรื่อยนะครับแต่ เนื้อหาเนี่ยครับแน่นเปรี้ย พูดไม่ค่อยเป็นพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ทำในร้อยเปอร์เซ็นต์ คดีนี้ นะครับคดีที่ห้าสิบเก้าเนี่ยผมว่า ไม่น่าจะรอด นะครับ มีหลายคนที่ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าหนีไปก็หลายคน นะครับ ที่เก็บเสื้อผ้าเข้าไปอยู่ในคุกก็เยอะ นะครับคดีของ ของพวกเราเนี่ยสปสเนี่ยเป็น คนที่แจ้งความอันดับหนึ่ง แจ้งความมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับนอกนั้นก็มี ทีมประชาชนคนอื่นๆนะครับหน่วยงานเขาเรียกว่าภาคประชาชน ภาค กลุ่มอื่นๆก็แจ้งรองรองรองมา นี่เป็นสถิติของไม่ใช่ว่าเราจะเรา ตั้งขึ้นมาเองนะครับสถิติของทนายทนายความของเขาแหละ ว่าลูกน้องของของเขาเนี่ยทีมงานของเขาเนี่ยโดนไปกี่คดีโดนคดีอะไรบ้างแล้วก็ใครเป็นผู้แจ้ง นะครับใครเป็นผู้กล่าวหาแล้วใครเป็นพยานนะครับพอขึ้นศาลไปเนี่ยเขาเจอทนายคนเดิมๆนะครับ ทนายคนเก่าๆทนายเดิมๆแล้วก็เราก็หน้าเดิมๆก็ไป ไปก็ไปใส่อารมณ์กันหน้าศาลแหละ นะครับ เมื่อวานนี้ก็ เต็มที่ ตอนที่เรานั่งคุยผมนั่งคุยกับจำเลยนะผมก็นั่งคุยกันแบบ คนคนไทยด้วยกัน ซึ่งผมก็บอกว่า คุณไม่ได้ด่าผมนะครับแต่คุณไปพาดพิงถึง ในหลวง เดี๋ยวเวลาขึ้นศาลปั๊บเนี่ยผมก็ก็เต็มที่ของผมอะนะครับผมก็จัดเต็มเต็มที่เลยนะครับ พี่น้องครับก็เพราะว่า ผมจะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าเรานี่สายตรงของการปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ปีหกสามมาเนี่ยก็ แจ้งความดำเนินคดีสู้ตอบโต้กับพวกสามกีบมา โดยที่ไม่รู้สึกว่าวันนี้จะยังยังไม่คิดจะหยุดนะ วันที่เก้ากันยายนนี้ก็จะครบหกปีในพี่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 เม่นก็มาด้วยในวันนี้นะครับ เราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับเริ่มก่อตั้ง กลุ่มปกป้องสถาบันนี่นะครับ ตอนนั้นไม่มีกลุ่มอื่นเลยนะครับไม่มีกลุ่มอื่นเลยแล้วก็ เราก็เลยได้ เมื่อมีการจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์เยอะ ไม่มีใคร เราจะหวังพึ่งแกนนำตอนนั้นแกนนำก็รอไปเจาะที่คุกกันหมด นะครับไม่มีใครออกกันมา เราเป็นกาดนะครับตอนนั้นเป็นหัวหน้ากาดหัวหน้าทีมกาด ก็ โทรหาคุยกันนะครับนี่วันนี้พี่เม่นมาด้วยใส่ชุดขาวมานี่นักรบองค์ดำนี่ตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่ นะครับเคยก่อตั้งทีมปกป้องสถาบันมาด้วยกันใช่ไหมพี่เม่นใช่ไหมครับเนี่ยพี่เม่นมาวันนี้นะครับ หัวหน้ากลุ่มองค์ดำนี่อยู่นี่ นี่ วันนี้ใส่ชุดขาวมาเลยปกติองค์ดำนะครับ <laughs> ไม่เจอไม่เจอหลายปีเนี่ยอยู่ๆใส่ชุดขาวมานึกว่าบวชนึกว่าจะบวชนะครับ เพราะนั้นนะครับพี่น้องบอกว่า พอเราต่อสู้เรื่องการเมืองต่อสู้เรื่องสถาบันมาเรามาเจอเรื่องการเมืองนะครับเราเพ่งเล็ง นะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับตามที่ ท่านพ่อฤาษีอะไรปู่ฤาษีใช่ไหมครับปู่ฤาษีลิงดำอ่ะเคยทำนายเอาไว้นะครับบอกว่า นี่ยุคของรัชกาลที่สิบนี่ก็จะเป็นยุคศรีวิไล นะครับ ผมก็ยังคิดว่ามันจะยุคศรีวิไลยังไงในเมื่อบ้านเมืองเกิดปั่นป่วนแบบนี้ นะครับบ้านบ้านเมืองไม่ปกติสุขแบบนี้นะครับ บ้านเมืองเกิด อะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ปีหกสามมาเนี่ยนะครับ ก็เลยมา มาคิดนะครับว่า เออนี่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่คือพระเจ้าแผ่นดินของเราเนี่ยนะครับบำเพ็ญเพียรนะครับเขาบอกว่าบำเพ็ญเพียรจนถึงขั้น ขั้นสูงสุดแล้วอะนะครับบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตบะนี่นะครับถึงขั้นสูงสุดแล้วเนี่ย คือความชั่วต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมานะครับ ความชั่วความชั่วต่างๆเนี่ยก็จะออกมาคือจะเผยออกมา พี่น้องลองสังเกตดูนะทักษิณมันกลับมาใช่ไหม ทักษิณกลับมาเนี่ยที่จริงนะเขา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 ติดคุกนะ เขาติดคุกจริงๆนะปีเดียวอะ ใช่ไหม เขาติดคุก เขาเข้าไปอยู่ในคุกสักสักพักหนึ่งแล้วขอพระราชทานภัยโทษ นะครับพอขอพระราชทานภัยโทษเนี่ยสมมติว่าได้รับประทานเอ่อพระราชทานภัยลดโทษได้หนึ่งปีเหลือหนึ่งปีใช่ไหม เขาติดคุกแค่หกเดือนเอง นะครับ โกงชาติโกงแผ่นดินโกงบ้านโกงเมืองไปเป็นแสนแสนล้านนะใช่ไหมเป็นหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านนะนะครับ แต่ติดคุกแค่ปีเดียว พี่น้องลองคิดดูนะครับ ถ้ามันเกิดว่าเขาติดคุก ปีหนึ่งเขาติดหกเดือนได้รับได้รับการพักโทษ พักการลงโทษนะครับ นี่ทักษิณจะต้องยิ่งใหญ่เลยทีนี้ ใช่ไหม เพราะเขาไม่มีคดีแล้วคดีเขาหมดแล้วนี่ทักษิณต้องยิ่งใหญ่เลย นี่มันเป็นโชคดีของประเทศไทยที่ทักษิณไม่ติดคุกไง ทำให้เราได้ออกมาชุมนุมประท้วงเขา ทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศไทยให้กับสังคมไทยอ่ะใช่ไหมครับ แล้วพี่น้องคิดดูเลยอยู่ๆอยู่ๆพระสมเด็จพระสมเด็จสังฆราชไม่ใช่ขอโทษขอแก้ไขพระสมเด็จนะครับ องค์ดังๆนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมานะครับ ก็มีอันว่าเป็นมีอันเป็นไปในการเป็นปาราชิกนะครับ นี่เขาบอกว่าถ้ามันเกิดว่า ระดับ ในหลวงถ้ามันเกิดว่าได้บำเพ็ญเพียรตบะสูงสุดขนาดนี้ พระองค์จะลงไปกราบไหว้พระพวกนี้ก็ให้เป็นมลทิน นะครับ มันก็เลย เนรมิตนะครับให้เผยความชั่วของแต่ละคนมาเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็นักการเมืองก็เหมือนกันนะครับดู ทักษิณนี่ทำ โกงชาติมากี่ยุคกี่สมัยนะนะครับ ทักษิณโกงชาติโกงโกงแผ่นดินกี่ยุคกี่สมัยกี่ เท่าไหร่กี่ล้านก็ไม่รู้ นะครับก็ บังเอิญพอมาลูกเป็นนายกรัฐมนตรีนะพี่น้องคิดดูพี่น้องคิดดูนะครับพอนายกลูกเป็นนายกรัฐมนตรีบังเอิญว่ามีคลิปหลุดออกมา พอคลิปหลุดออกมานี่ประชาชนก็ที่เคยอยู่เคยเชียร์นะครับเคยเชียร์ทักษิณเคยเชียร์ อุ๊งอิ๊งเคยเชียร์พรรคเพื่อไทย ส่วนมากแล้วก็ตาสว่างขึ้น นะครับ เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงตอนแรกเราเรียกร้องประชาธิปไตยนะ คือการเรียกร้องประชาธิปไตยนะไม่ได้เสียอธิปไตย ใช่ไหม ไม่ได้การไม่ได้เรียกร้องให้เสียอธิปไตย แต่เขาเรียกร้องประชาธิปไตยที่ทางคนเสื้อแดงเขาคิดว่านี่คือการรัฐประหารที่ผ่านมาคือการการรัฐประหารแล้วก็เหมือนกับพี่ธนาวุฒิเนี่ยนะครับ คือการรัฐประหารแล้วก็เป็นเผด็จการนะแต่เขาต้องการประชาธิปไตย เอาตามข้ออ้างของนักการเมืองอะนะครับ สุดท้ายแล้วพวกพี่น้องเสื้อแดง เยอะมากนะครับที่ ตาสว่าง แล้วก็หันมาอยู่ฝั่งประเทศไทย นะครับเขาเรียกร้องประชาธิปไตยจนเกือบเสียอธิปไตย นะครับแต่จริงๆเราเสียไปแล้ว นะครับ เราเสียปราสาทตาควายไปสักครึ่งหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า เราเอาแผ่นดินเราคืนดีกว่า นะครับถล่มปราสาทตาควายเละไปเลย นะครับ ดีกว่า ปล่อยให้ทหาร เขมรนี่มันเยาะเย้ยเราอยู่อย่างเงี้ยนะครับขึ้นไปอยู่บนปราสาทตาควายนะครับ เราเคยได้ยินนะครับว่า เห็นไหมที่เขมรมันถอดถอนถอนคำสาปอ่ะใช่ไหม เขมรพยายามที่จะถอนคำสาปนะครับเพราะว่าพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยสาป แช่งเอาไว้ไง นะครับเขมรพยายามที่จะถอนคำสาป แต่ถอนไม่ได้นะ คนที่มาทำพิธีตายไปหลายคนเห็นไหมฟ้าผ่าตายไปหลายคนตายไปกี่คน ตายไปสามคน นะครับก็มีคนตายฟ้าผ่าตายไปหลายคน เขาบอกว่านี่ถ้าจะถอนคำสาปพระเจ้าชัยวรมันได้นะถ้าเขมรจะถอนนะเขาบอกว่าให้ไปตามหานะ ตามหาทายาทของ ชัยวรมันนะ นะครับ แล้วถึงแล้วก็เอามาทำพิธี แล้วก็ไปตามหาพราหมณ์ นะครับ หรือทายาทของพราหมณ์ที่ทำพิธี นะครับ แล้วก็ไปตามหาพระขัน นะครับแล้วก็ไปทำพิธีที่ตาเมืองธม พระขันนี่คือพระขันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดาบที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของพระเจ้าชัยวรมัน แล้วไปจะไปตามหาที่ไหนอ่ะทีนี้ นะครับแล้วให้ไปทำพิธีที่ปราสาทตาเมืองธม เขาว่าอย่างนั้น นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเจอสี่อย่างนี้ทำได้สี่อย่างนี้คำสาปของ ของเขมรนี่ของกัมพูชานี่ก็จะ หายไปก็จะถอนคำสาปได้ถอนคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันได้นะครับแล้วเราจะไปหาเขาจะไปหาที่ไหนเพราะฉะนั้น นะครับ เขมรกัมพูชาเนี่ยนะครับจะต้องเป็นขี้ข้าต่อไป สวัสดีครับพี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขมรกัมพูชาจะต้องเป็นขี้ข้าต่อไป เพราะหาสี่อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่ผมบอกแล้วนะครับว่าตอนเมื่อก่อนนี้มันเป็นขี้ข้าเป็นทาสของคนไทยนะครับเป็นเมืองขึ้นของคนไทยอยู่สี่ร้อยปี นะครับ แล้วไปเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอีกร้อยปีตอนนี้มันกำลังจะเป็นเมือง จะไปเป็นขี้ข้าของไอ้อเมริกาอีกแล้ว นะครับ ทำไมอเมริกาเนี่ยถึง นะครับ ถึงถึงได้ ไปสนับสนุน กัมพูชากำลังนะหรือว่าสนับสนุนแล้วก็ไม่รู้ ก็เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาสนับสนุนพวกไอ้นี่ไงพวกสามกีบนะครับเพื่อที่จะให้ ชนะการเลือกตั้งแล้วก็สนับสนุนพวกเด็กๆให้ ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยเนี่ย เพราะว่า ผมเคยได้ยินมานะบอกว่า อเมริกาเนี่ยบอกว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคืออุปสรรคในการที่จะเขาจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้ไง เหมือนกับประเทศพม่าที่มันทำเละไปแล้ว ใช่ไหมครับจนสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยหายไป แต่ของเราเนี่ยนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยนะครับเข้มแข็ง ใช่ไหมเพราะว่ามีประชาชนมีพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าไปยุ่งใครไปยุ่งเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เนี่ยพวกเราเนี่ยจะไม่ยอมใช่ไหมครับ พวกเราเนี่ยก็จะไม่ยอมแล้วก็จะลุกขึ้นมาสู้แล้วก็สู้จน จน เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนั้นพี่น้องเห็นไหมตอนปีหกหกสี่หรือหกสามเนี่ยตุลาหกสามเนี่ยครับที่มีขบวนเสด็จนี่ ถ้าใครมายุ่งกับขบวนเสด็จหรือกับ สถาบันหรือกับพระมหากษัตริย์ของเราพระราชินีของเราเนี่ยไม่ได้ นะครับ นี่ตอนนี้กำลังมีข่าว เรื่องนี่ผมเคลื่อนไหวเรื่องแรงงานต่างด้าวอยู่นะครับวันนี้นะครับ มีข่าวเรื่อง รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย นะครับมีคำสั่งว่า เซ็นคำสั่งเลยนะ บอกว่าจะ อนุโลมให้กับ แรงงานของเขมรกัมพูชาเนี่ย นะครับที่ อายุการทำงานหมดแล้วบัตรหมดนะครับให้ไปรายงานตัวกับตำรวจ ตำรวจ ตรวจคนเข้าเมือง นะครับแล้วก็ให้อยู่ในประเทศไทยได้ นี่พี่น้องครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ผ่อนก็เรียกว่าผ่อนปลนนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ข้าศึกข้างนอกก็กำลังตีกันอยู่ นะครับ แล้วคนไทยที่เป็นรัฐมนตรีที่เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนักการเมืองเนี่ยครับก็ ไม่สนับสนุนให้ทหารนี่มีการสู้รบ ขณะที่ว่าสู้รบกำลัง กำลังที่พวกเราเนี่ยกำลังจะชนะนะกำลังจะ ตีปราสาทตาควายได้แล้ว มันสั่งให้หยุดยิงซะอย่างนั้นนะหมดเวลายิงต้องหยุดทันที นะครับซึ่งในข้อตกลงบอกว่า ถ้าหยุดยิงตรงไหนยึดตรงไหนได้ให้อยู่ตรงนั้น ไม่มีข้อแม้ นะครับนี่ มันเป็นแบบนี้ นะครับ ข้างนอก ตามตะเข็บชายแดนต่างๆ ก็มีข้าศึกลุกรานแล้วก็มีไส้ศึกเป็นรัฐบาล นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยนายภูมิธรรมเวชยชัยนี่นะครับ ซึ่งกำลังจะฟ้องประชาชนที่บอกว่านายภูมิธรรมเป็นไส้ศึกไปอะไรก็นะครับเขากำลังจะฟ้องประชาชน นะนะครับผมก็ด่าไปเยอะเหมือนกันนะส่วนน้องกิจนี่น่าจะหลายปีอยู่ นะครับผมก็เยอะเลยเหมือนกัน ถ้ารวมๆกันแล้วก็น่าจะอยู่หลายปีนะถ้าเกิดผมทำฟ้องกันมาเนี่ยวันนี้ก็จะพูดอีก นะครับภูมิธรรมนี่ไม่รู้ สี่รู้แปด นะครับทักษิณสั่งยังไงก็ทำอย่างนั้น นะครับ เขาบอกว่าให้แรงงานของเขมรผมเอาเขมรก่อน นะครับเอาเขมรก่อนให้แรงงานของเขมร อยู่ในไทยได้ ตอนนี้แรงงานเฉพาะแรงงานของเขมรนี่ห้าแสนคนนะ นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เฉพาะแรงงานของเขมรนี่ห้าแสนคนที่ถูกต้อง ตามกฎหมายแล้วก็ ตอนที่ฮุนเซนประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีงานให้ทำให้แรงงานเขมรกลับไปประเทศมันแล้วมันก็จับไปเป็นทหาร แล้วมันก็หนีกลับเข้ามา ตอนนี้ออกไปเป็นแสนนะนะครับตอนนี้ประเทศไทยเหลือแรงงานเขมรประมาณสี่แสนคนนะ พอสี่แสนคนนี้นี่ถูกต้องตามกฎหมายนะก็บอกแต่ที่มันผิดอยู่อีกอะ สมมติว่ามันผิดอยู่สักประมาณสัก สักหมื่นสักแสนคนนี่ นะครับถ้ามันผิดกฎหมายอยู่สักหมื่นสักแสนคนตอนนี้ รัฐบาล เซ็นคำสั่งให้พวกนี้อยู่ในประเทศได้ เอาแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าพวกนี้มันใช้แรงงานจริงไหม ใช่ไหมครับหรือว่ามันเป็นไส้ศึก ชี้เป้าชี้เบาะแส ให้กับทหาร นี่คือ การ เป็นภัยต่อความมั่นคงเลย ผมทำกำลังจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศอีกแล้ว นะครับนี่นะครับ พี่น้องเห็นไหมบอกว่าวันนี้ที่เขาจับ ระดับร้อยเอกได้นะ ทหาร เอส บี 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 คิว อ่ะใช่ไหมครับ เขาจับได้อ่ะ เขาบอกว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจนมีจนมีลูกเลยนะ มีเมียเป็นคนไทยแล้วก็มีลูกวันนี้เขาไปจับได้ระดับร้อยเอกเลยนะ ทหารของฮุนเซนนะ นะครับ แล้วก็ตำรวจเข้าไปจับมันบอกว่ามันไม่ได้เป็นทหารแล้ว แต่ตอนที่กำลังสู้รบอยู่ในชาวบ้านก็บอกว่าไอเนี่ยมันข้ามไป ที่ชายแดนแล้วมันกลับมาได้ไงในเมื่อฝั่งของ ประเทศไอ้ด่านเนี่ยก็ยังปิดอยู่ นี่แหละครับก็ แสดงว่า แรงงานที่เข้าจะเข้ามาอยู่หรือแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยของเขมรของกัมพูชาเนี่ยเราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าใครจะชี้เป้าใครจะเป็นข้าศึกหรือไส้ศึกนะครับ มีสวนะครับไปยื่นหนังสือ เขาบอกว่าให้รัฐบาลเนี่ยนะครับหยุด ที่จะ อนุมัติงบประมาณให้กับนักเรียน ของเขมรเอาของเขมรก่อนพม่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปีละประมาณแปดร้อยล้านบาทนะ แปดพัน หรือแปดร้อยล้านบาทเนี่ย ใช่ไหม แปดร้อยล้านบาทนะ พี่น้องลองคิดดูนะเราต้องเสีย เงินให้กับเขมรกับลูกหลานของเขมรเนี่ยนะครับพอมันเรียนในประเทศไทยมันเรียนในประเทศไทยเสร็จแล้วมันได้ความรู้เสร็จมัน คนไทยเนี่ยครับพี่น้องคนไทยช่วยเหลือเขาช่วยเหลือมันนะนะครับตั้งแต่สมัยที่มันอพยพมาแล้ว พอเสร็จพอมันทำพอมัน อยู่ดีมีแรงนะครับทำตัว แล้วก็หัน ปลายกระบอกปืนกลับมาบ้านเรานะครับพี่น้อง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ทางสวที่เขาไปยื่นนะครับบอกว่าให้ตัดงบประมาณ นักเรียนที่เข้ามาเรียนของเขมรนี่นะครับ มันต้องตัดงบประมาณของพม่าไปด้วยนะ นะครับตอนนี้ภัยคุกคามประเทศไทยโดยที่ ไม่รู้ตัวนะครับเขมรนี่มันยังใช้ปืนนะนะครับมันยังใช้ปืนใช้อาวุธยิงเราได้รู้ว่านี่คือศัตรูของเราไง นะครับนี่คือศัตรูของเราแต่ไม่ใช่ศัตรูของรัฐบาลนะ นะครับ เพราะว่ารัฐบาลก็บอกว่าทหารนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขานายกเขาบอกอย่างนี้นะครับแต่ทาง พม่าเนี่ยนะครับเขาคืบคลานคืบคลานคืบคลานเข้ามานะครับโดยที่เขาไม่ต้องใช้อาวุธ นี่คือการทำสงครามอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับการที่แทรกซึมตาม เอ่อเขาเรียกว่าบุคลากรเนี่ยของสังคมเนี่ยนะครับเราจะเสียดินแดนเราจะเหลือแต่ใจกลางเมืองหรือไม่เราจะเสียทั้งหมดเราก็ไม่รู้นะต่อไปเราอาจจะเป็นเมืองขึ้นของเขมรฝั่งฝั่งโน้นน่ะเราเป็นเมืองขึ้นของเขมรฝั่งอีสาน ฝั่งทางใต้ทางเหนือเป็นเมืองขึ้นของพม่าและยุ่งเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะ นะครับเพราะนั้นนี่ครับพี่น้อง ในในขณะนี้นะครับรัฐบาล นะครับ ถ้า ถ้าทำอยู่แบบนี้นะครับเราต้อง ทำยังไงครับไล่มัน ใช่ไหม จริงๆอ่ะเราก็เรียกร้องมาบอกให้นายกรัฐมนตรีลาออกนะครับ แต่เขาไม่ลาออกไง นะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็รู้แล้ว ว่าที่เขาพูดกับฮุนเซนเนี่ยนะครับมันจะผิดหรือไม่ผิด อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเก้าและวันที่เก้ากันยาก็ ชั้นสิบสี่ใช่ไหมครับ ก็การต่อสู้ของเราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทาง เราจะรู้แพ้รู้ชนะเห็น เขานัดกันวันที่วันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับเพื่อที่จะมาร่วมกันฟังศาลรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยจะหมดสภาพหรือไม่ แล้วก็ เจอกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ